ตอบไหม
อาชะตอบครับตอบครับ
ตอบไหมผิดครับ
ยังไม่ใช่อีกเหรอวะ
โอ้ยรู้แล้วรู้แล้วกูรู้แล้วแน่
กำลังจะพูด
เอาละครับตอนนี้เริ่มเกมนะครับก็จะให้ฝ่ายจ๊าบกับฝ่ายแต่เริ่มก่อนนะครับส่วนฝ่ายโบกับฝ่ายบาสอ่ะเป็นทีมที่2เล่นสลับกันนะครับจะทำการ หมุนวงล้อเลยนะครับ เริ่มครับ
ยิ่งยืด
เลขแรกครับ
ยิ่ง
เบอร์แรกครับ20ครับ
20โอ้ชนะแล้ว
เอาไอ้เหี้ย
แต่
ไหวเปล่าแต่ว่า
แต่แต่มีนึกในใจไหมคนนี้
ไอ้นี่ไงไอตัวโกงในหมอแปลกเรื่องภาคแรกอะ
ตัวโกงหมอแปลกภาคแรกแล้วมึงพูดอย่างเงี้ยไอ้สองคนนั้นรู้วะเนี่ย
<laughs> เออดิ
รู้ชื่อไหมรู้ชื่อไหม
ชื่อคุณขึ้นมาในหัวกูแล้ว
รู้ชื่อไหม
ไม่รู้ไม่รู้เลย
อ่าตอบว่องครับ
ไม่ใช่ครับผิดครับ
<laughs>
ต่อไปนะฮะต่อไปฝั่งนู้นเป็นโบครับ รอเลข
แม่งเอ้ย เลสกาววะ
แปลก เฮ้ย
25ครับ
โอ้ย
มาแล้วภาพปริศนาภาพต่อไปครับเอาได้ เอาบอกเลยภาพเนี้ยมันค่อนข้างที่ถามว่ายากไหมปานกลางดีกว่าใช้ได้ว่าระดับปานกลาง
อะไรมาออกมาแต่หัวไล่นั่น กูดูนี่กูขำนะ
บ้านรู้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะงั้นก็จัดโบก็จัด
ข้าม ข้ามนะครับ
สุ่มมาตรง
ข้ามไหม
ข้ามเลยหรือจะสุ่มตอบตัดช้อย
ข้ามโอเคต่อไปเป็น
ข้ามไป
แต่นะครับ สักครู่ครับสักครู่มาแล้วครับหมายเลข35ครับ
โคไลแมนบอกว่า
ไอ้เหี้ย ครับ
<laughs> อะไรแม่
ห่างกันเที่ยงไหนวะ ไปตรง13ก็ได้ไหม
<laughs>
ข้ามฮะไม่รู้เลย
โอเคครับ
ตากูแล้วสินะ
ต่อไปครับ
เลย
ตาบาสนะฮะ หมายเลข3ครับผม
อี
เฮ้ย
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 เขามีเขา
รู้แล้ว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 
เออ
มีคนรู้แล้วรู้ได้ไง
คิดว่าใช่
ต้องใช่แน่ๆเฮ้ย
ต้องใช่แน่ๆ
วิลสมิธว่ะ
<laughs> เราไม่
นึกอยู่นึกอยู่มันสองชื่ออยู่
เดดพูลเดดพูลเอาปั่นครับมีการปั่นทำให้ลังเลครับไนท์พูลไนท์พูล
เดดพูลก็มานะฮะ
ข้ามข้าม
แข่งเดอะคองเคอเรอร์
เฮ้ยใช่
ตอบไหมตอบไหมครับตอบไหม
ใช่แน่
ได้ตอบแข่งไง
ถูกต้องครับ
ใช่ครับผมว่าใช่ครับ He Who Remains หรือแข่ง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องสุดยอดฮะนี่ฮะ
สักคนแหละ
ไม่รู้จัก พอเปิดทรงผมกับไอ้ตรงรูปใต้ตาเออรู้เลย
เดอะบาร์ครับเดอะบาร์ ข้อต่อไปครับ
ดีนะไม่เจอเฉลย
เฮ้ยไม่มีหรอก
เอาผมก็ได้ตอบต่อดิเมื่อกี้เป็นบาสถูกไหมหรือว่าบาสต่อเลย
ก็สลับบาร์คนสุดท้ายใช่ไหมเริ่มมาจับคนเริ่มมาเป็นจับ
โอเคครับ
จับได้หมายเลข6ครับ
โอ้โหชีวิตโอ้โห
เอาเข้าแล้ว
ขอตอบว่าเนบูล่าครับ
ตอบเลยใช่ไหมเนบูล่าเป็นคำตอบที่ผิดครับไม่ใช่
ตอบครับ
ก็เกิดถูกขึ้นมานี่เฮเลยอะ
<laughs>
ต่อไปนะฮะ เป็นโบนะครับ หมายเลข17นะฮะ ป้า
อุ๊ย
พอได้ไหมพอมีข้อมูลไหมเฮ้ย
อ๋อกูรู้แล้ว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 
ป้า
รู้ก็บอกได้นะ
เจ็ด
เพราะว่าทีมเดียวกัน
กูเห็นแค่นี้กูรู้เลย
บอก
ต่อไป Quicksilver Age of Ultron ภาคสอง
เชื่อเปล่าเชื่อไหม
ดู
เชื่อไหม
มีมูลมีมูล
ชัวร์
บอกเออเอาดิเอาดิเอาดิ
มีมูลมีมูล
มึงเชื่อกูเด็
ถ้าพลาดนะ
ไม่รู้หรอกว่าจะโดน
เออไม่รู้หรอกว่าจะโดน
Age of Ultron ภาคสองครับ
<laughs> ชื่
ไอ้ไม่มึงตอบชื่อ
เป็นคำตอบสุดท้ายครับผม
ออะไรครับชื่อขอชื่อ
Quicksilver
Quicksilver ครับ
เป็นคำตอบถูกต้องครับสุดยอด
Quick
Quicksilver นะฮะ
ไหนบอกว่า
ยอดเลย
จะไม่ต้องทาแป้ง
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
เราไม่โดนแน่แป้งอันเนี้ยมันจะ10 ข้อนะ
กูเห็นชุดเห็นรอยเลือดอะใช่เลยตอนนี้โดนยิง
แต่พอบาสตอบอะเออเออใช่แต่ว่าเอาจริงๆตอนนั้นก็ไม่รู้
ผิดคาดนั่นน่ะ
ไม่จ๊าบแต่รู้นะถ้าตอบพลาดเมื่อกี้โดนเราช้อนนะเมื่อกี้เนี่ย
เห็นแค่เท้า เห็นแค่เท้า <laughs> ภาพต่อไปนะฮะ
ตกใจว่ะ
ภาพที่3นะครับ คนถัดไปก็คือ
ภาพแรกมันยากเกินไปแต่เดี๋ยวขอโทษ
ต่อไปคือแต้นะฮะ เลขที่ออกก็คือ
ภาพแรก ภาพแรกมันยากเกิน
23นะครับ
อุ้ยดีดีปะ
<laughs>
เอา
โอ้โหย
โอ้โห
แล้ว
วูคุง <chuckles>
<laughs> วูคงวูคง
ไอ้ห่าอะไรวะเนี่ย
ยากกว่าแต่ ตัดช้อยหรือข้าม
นาตาชาฮะ
นาตาชาเป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
เฮ้ย
สุดท้ายและท้ายสุดครับ
เป็นคำตอบที่ผิดครับไม่ใช่
โอ้โหยกูกำลังลุ้นเลยว่ามันจะถูก
เราอะใช้ทิกสามผิดสามข้อติดแล้ว
คนต่อไปนะฮะบาสนะฮะ เลขที่ออกคือ42นะครับ
ไปตรงนั้นไปตรงนั้นเลยเหรอวะ โอ้โหย
แซนเวด
จะยากขึ้นเลยนะฮะ
<laughs>
เป็นไงฮะมีข้อมูลมีอะไรบ้างไหม
ตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เออยังมองไม่ออกเหมือนกัน
ตัวนี้
ไม่รู้เรื่องเออ
<laughs> ยอมไหมยอมไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
คุณจะเก็บทุกคะแนนเลยไม่ได้นะไม่แบ่งทีมศัตรูเลยเหรอครับโอ้โหจิตใจเก็บหมดใครเนี่ย
ตอบกูสอ่ะเดานะ
กู๊ดเป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
<laughs> สุดท้ายเดาว่ากูสอ่ะ
ผิดครับ จับได้เลข45ครับ
โอ้โหไม่เอา9ได้45ชีวิต
ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
ขอตอบ
เกมมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะฮะ
ว่า ขอเดาสุ่มว่าชาวเซเวียครับ
ชาวเซเวียเป็นคำตอบสุดท้ายไหมฮะ
ครับสุดท้าย
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
ครับ
เสียใจด้วยฮะคนต่อไปครับใครเอ่ยคนต่อไปผมจะไม่ได้โบนะฮะได้เลข10ครับ
คนถัด ผม
ป้ายแผ่นป้ายที่10นะฮะ
ใกล้เคียงเลย
ไอ้วัดสิบ
อาจจะมีผลก็ได้เอาเลย
มีคนโอ้ยเหี้ยไม่ได้ตายเหี้ยเลย
ดำปีเลยฮะ
เอาครับ
<laughs> ฮะ
วอชิลี่ครับ
วอลคิลี่เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
เออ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 อาจจะ
เป็นคำตอบสุดท้ายไหม
สุดท้ายครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ไอ้เหี้ย
ยอด
ชีวิตชีวิต
สุดยอด
ชีวิตคน
อุ้ยของจริงฮะของจริง
โอ้ โห
ของจริงครับบอกเลย
มันสู้กับใครอะมันเลยเดายากอะแบบเออมัน
กูเห็นนะนี่มันต้องแบบเฮียอะไรนี่วะที่หัวซ้ายน่าจะใช่
ถ้าเป็นแบบ
อ๋อสู้กับกอไอ้เหี้ยเอามันมีกอมาติดมาด้วยไงมันดูยาก
เบอร์ 11นะ
เออมันโดนกอ
โดนแน่
ฮะภาพต่อไปครับภาพต่อไปนะฮะ แน่นะครับว่าจะได้เลขอะไรนะฮะ
กอไม่เคยเห็นว่ารถม้า
เออเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
<laughs> หมายเลข 35อีกแล้วฮะโอ้โหออกดีจังขายดีจังครับ
ๆเอาเลย
โอ้โห
โอ้โหรู้เลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตอบเลยไหมฮะ
รู้เลย
รู้เลยว่า
แบ็คเพอร์หรือเปล่า
บอกเลยครับภาพเนี้ยยากยากระดับยาก
เอ้ยขิงด้วยมึงอะ
ผ่านผ่านนะพี่ผ่านผ่าน
จริง
อันนี้ซูม
ผ่านไม่ไหวไม่ไหว
ผ่านนะฮะโอเคครับเป็นพี่ก็ผ่านแน่เลยต่อไปนะฮะใครฮะจ้าบไม่ใช่จ้าบ
เข้าไปเลย
ผมดิ
บาสครับบาสบาส
บาสฮะ บาสต้องตอบเราเก่งแล้วโอ้
เอ้ย
โดนแน่เลยว่ะแต่
หมายเลขที่24 ครับ
เปิดภาพภาพไม่เป็นใจกับเราเลย
หมายเลขที่24นะฮะ
โอ้โห
ไอที่ช้านี่คือมองไม่เห็นตัวเลขนะฮะไม่ใช่คิดผิด
โอ้
เฮ้ย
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 มึงพูดได้มึงพูดได้ทุกคนเห็น
เขาดู
พูดเลยครับ
มีกระซิบมีกระซิบ
เดาเดาเดานะ
เดา
ท้องฟ้าตอนนี้อะเดาว่าเนบิวล่าเดา
เนบิวล่าเนบิวล่านะฮะเป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
ใช่ สุดท้ายสุดท้าย
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
ผิดอยู่แล้วแหละ
คนต่อไปครับนะจ๊าบนะฮะ เลขที่ออกคือเลขที่2ครับ
โอ้โหแต่ละเลข
อาจจะมีประโยชน์ก็ได้ไม่มีประโยชน์นะผมว่าไม่มีประโยชน์ฮะ
อะไรเนี่ย
ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์
มีประโยชน์นะเป็นไงฮะเอาไงเอาไงไอ้คุณหาข้อมูลไม่ได้นะเฮ้ย
ผ่านครับ
ผ่านนะครับ
ผมขอผ่านเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ได้ครับได้
โอ้โห
ต่อไปเป็นใครเอ่ยโบ อยากได้หมายเลขอะไรครับอยากได้หมายเลขอะไร
เออก็ได้ตอบนะ
<laughs>
ตอบ
เลขที่ออกคือ37ครับ37อยู่ไหนวะ
โอ้โหอยู่ออกสมุม
โหอยู่มุมไหมเนี่ย
เฮียจะรู้ไหมว่า
อาจจะดีก็ได้นะ
เฮียต่างเฮียอะไรเลย
ไม่ต่างเลยเหรอเป็นไงเป็นไงว่า
เออเออเอ้ยเดี๋ยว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 แม่งมันคุ้นๆอยู่นะเออปอดเราไปสักภาพภาพสองภาพก็จะตอบถูก
จะตอบไหมจะตอบไหม
โบตอบไปว่านี่ตายโบใช่ไหม
ใช่ใช่
เชื่อเปล่าเชื่อเปล่า
เดาไปว่าโลแนนก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเออโลแนน
เอ้ยเอาแล้วดูหน้าเจือนๆนะฮะดูเจ้ากระแตหน้าเจือนๆนะ
โลแนน เออ โลแนนคือคำตอบสุดท้ายครับ
เดาเดาเดา
โอเคสุดท้ายใช่ไหมฮะชัวร์นะฮะผิดครับ
ผิดเออ
โอ้โหนึกว่าโดน
เออจับ
มันไม่ใช่อยาก
แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
ต่อไปแต่อยากได้เลขอะไรครับ
เขา เลขอะไรก็ได้ครับแต่เมื่อกี้เนี่ยเขาคิดคำตอบเดียวกับกูเลยถ้าบนมาหากูก็สุดยอดเหมือนกันเมื่อกี้
หมายเลขที่ออกคือหมายเลขที่25ครับอาจจะมีผลก็ได้นะหมายเลขนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา
อุ้ย อุ้ยอุ้ยรู้
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เฮ้ย เกินไปฮะ
รู้
เชื่อไหมไอ้ที่มันเสนอหน้ามาเนี่ยมันไม่เกี่ยวหรอก
ไม่ใช่ เอาก็ไม่รู้สินะพร้อมตอบไหมฮะ
เออ
ผ่านครับผ่านครับไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับโอเคฮะไปต่อนะฮะไปต่อไม่รอแล้ว
ตาบาสนี่ว่าบาสตอบได้ไหมเนี่ย
ตาบานะฮะ
มั่นใจแค่ไหน
หมายเลขที่ออกคือหมายเลขที่13นะฮะ13อยู่ไหน
โอ้ย13
ผมเดาว่าทอ
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมฮะ
สุดท้ายดิ
เป็นคำตอบที่
ยืนยันทอทอ
ผิดครับ
อยากเห็น34มาก
ต่อไปคือจ๊าบนะฮะ34ใช่ไหม
34มา
คุณได้
เฮ้ยล็อกเบอร์
แทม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 
สุดยอดออก23นะฮะ
ใคร
ทำไมน่าเครียดทุกคนเกมมันตึง ตอบไหมตอบเถอะขอร้อง
อย่าเร่งดิเฮ้ย
อ่าเจนฟอสเตอร์ครับ
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
นึกว่าถูกแล้ว
โบ
ไข่
อยากได้เลขอะไรอยากได้เลขอะไรไหม
อาจริงๆแล้ว
ไม่รู้ไม่มีอะไร มีคำตอบในใจเลยเอามา
เลข 7ครับเบอร์7นะฮะเบอร์ 7
โหหัวมุมด้วยอะเปิดรูปเปล่าๆไว้เนี่ยเบอร์
โอ้โห
7อะ
<laughs>
นั่นไงออกแล้วเอาตอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มาร์กว่ามันเป็นหุ่นยนต์ไม่รู้ไม่ข้าม
อันนี้
อ่ะก็ข้ามครับก็
มึง
ข้ามโอเคครับคนต่อไปก็คือแต่นะฮะ
ข้ามครับ
ใช่ป่าว
ใช่ใช่ใช่
นั่งตาลอยๆอย่างเดียวเลยทำอะไรไม่ได้รูป
หมายเลขที่ออกคือหมายเลข5
โอ้โห
โล่งเหมือนกัน
อยากได้สัก29 30อ่ะ
ได้
นั่นไงบอกแล้วโล่งเนี่ย
ไอ
B2หรือเปล่าวะกล้วยหอมจอมซนหรือเปล่าวะ
มันไม่ได้อยู่ในอเวนเจอร์มันอยู่ Marvel
ข้ามข้ามข้ามไม่ไหวไม่ไหว
โอเคฮะ คนต่อไปก็คือบาสนะฮะ
เห็นอยู่คนเดียวด้วยอ่ะไอ้วงล้อเนี่ย
โอ้โหหมายเลขนี้คือแบบ สุดครับบอกเลยหมายเลข3ครับ
ชนะแล้ว
โอ้โหเอออากาศจะ
ช่วยอะไรได้ไหมมีข้อมูลบ้างไหม
มันมีหินมันมีหิน
มีมูลมีเหตุอะไรไหม
อันใหญ่สุด
มันมี
ทรานส์ฟอร์เมอร์เปล่าวะ
ก้างปลาเสาก้างปลาบ้านใครวะเนี่ย
ด็อกเตอร์อีลิกอะตามว่าด็อกเตอร์อีลิก
เป็นคำตอบ
สุดท้าย
ที่ผิดครับใช่ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
ดรอีริกคือใครยังนึกไม่ออกเลย
เออก็ยังนึก
ต่อไปก็เป็นจับนะฮะ
ครับ34ไหม
เฮ้ย หมายเลขเราคือ33ฮะ
ไม่ช่วยนะถ้า34ไม่ช่วย
เห็นแค่จมูกกูว่าแล้ว
เอ้า
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ขอตอบว่าด็อกเตอร์โชครับ
เป็นคำตอบ
สุดท้ายครับ
ผิดครับ
แล้วด้วย
ข้ามค่ะไอ้ที่จะไม่เปิดอะไรใกล้กัน
กรรมการกูพูดไม่เพราะเลย
หมายเลขที่ออกคือหมายเลข11ครับ ตาโบครับ
เสาก้างปลาบ้านใครวะเนี่ย
คิดว่าไงฮะคิดว่าไง
คิดว่าข้ามเถอะฮะ
ดอกนี่มันใคร
โอเคข้ามแล้วข้ามแล้วข้ามแล้ว
ข้ามไหม ต่อไปตาแต่ฮะ number 20 20ครับ
ตัวไรนี่
นี่หุ่นยนต์น่ะตัวเนี้ย
ไอ้นี่บอกว่า
กูว่าไม่ใช่
ไม่รู้
กูดู Marvel มากูยังไม่เคยเห็นหุ่นยนต์หัวก้างปลาอย่างนี้เลยครับ
ไอ้นี่ ไอ้นี่บอกว่าจ้าบไอ้ตัวที่มันใส่ชุดแรดอะมองไม่ออกอะ
อะไรคือชุดแรดวะคนถัดไปนะ
แต่ข้างหลังอะเป็นรถเบนเทนแน่ๆแหละ
เวนเทนก็มาฮะ
ฮะ
กูบอกแล้วสัก29 30 31 อะเออประมาณเนี้ย
หมายเลขเดียวคือหมายเลข 19นะฮะโอ้โห
โอ้โหเอามาทำไม
ยากอันนี้ยากมากจริงๆเลย
ยากยาก
เออ
ยาก
มองไม่ออกเลย
รู้จักปะ
มันใกล้
รูปมันกว้าง
แต่แต่ถ้าเปิด34อาจจะรู้ผู้หญิงคนนี้คือใครตาบัส
มากๆเลยนะ
นะครับผ่านอีกรูปที่นี่ไอ้รูปอื่นได้ไหม
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
เออ
เดี๋ยวข้ามนะฮะ ไม่รู้ก็ข้ามครับต้อง หมายเลขต่อไป
แต่ว่ารอซุ่มก็นานอยู่นะ
21นะฮะ
เฮ้ยแล้ว
อื้อหือ
มา
อะไรเนี่ย
อ่า
ไม่รู้
กูว่ากูพอรู้แหละแต่อีผู้หญิงคนเนี้ยกูไม่รู้ชื่ออะไร
ขอตอบว่า ขอตอบว่าวิชั่น
ตอบว่า วิชั่น
ครับ
ไม่ใช่
เป็นคำตอบสุดท้ายไหม
สุดท้ายครับ
บอกเลยไม่ใช่กูตอบแทนเลยผิด
เป็นคำตอบที่ผิดครับต่อไปนะฮะเป็นโบนะฮะ34ออกมาสิ
สามสี่
ออกมาสิ 26มันออกไปยังวะ
ยังครับ
26ครับหมายเลข 26
ไม่ต่างเลยก็มีหมวกออกมาเนี่ย
ก็ข้ามแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
เห็นบอกแล้ว
หมวกแล้วมีหมวกออกมา
เขาเรียกหมวกอะไรฮะอันนี้เขาเรียกหมวกอะไรใครรู้บ้างคนที่ใส่
ไม่ต้องใบ้
หมวกไหมผม
ข้ามเลย
อะว่าไง
ไม่ต้องใบ้ข้ามไป
ข้าวโอเคโอ้ยทำถูก
เอาไปครับ
30ต้องได้รอ34ใช่ไหม
อาจจะ
หมายเลขที่รอคอยครับหมายเลขที่รอคอยหมายเลขที่22ครับ
ถ้าเปิด34 จะตอบไม่ได้ก็ยาวอะ อุ้ย
มันขวดอะไรวะเนี่ย
ตรงวะ หิวใช่ไหมฮะเรื่องไงฮะ
โอ้ให้ผมเห็นข้อมือ
รูปนี้แม่งเดายากอ่ะแล้วกูถ้าต่อให้รู้เห็นหน้ากูก็ไม่จำชื่อผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ด้วย
ครับไปข้ามข้ามข้ามโอเค
ข้ามข้าม ข้าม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 
คนต่อไปนะฮะ คนต่อไปคือ
ไม่มีอยู่ในหัวสมองเลย
บาสนะ number 30ครับ
เออ ได้ลุงถือปืนอะไร
ไม่ อันนี้กูบอกเลยน่าจะเป็นตอนที่มันไปไอเนี่ยเจนมันเจอคลื่นสัญญาณไบฟอสอะทอภาคแรกอะแล้วมันไปวัดไงตรงที่โล่งๆอะแต่ผู้หญิงคนเนี้ยกูจำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไรมันเป็นเพื่อนของเจนนี่แหละ
เริ่มมี ข้อมูล
ตอบว่าเดาว่าแบบชื่อเจนนิเฟอร์อะเดามั่วไม่รู้
เป็นคำตอบที่สุดท้ายไหมฮะ
เออสุดท้ายแหละ
ไปผิดครับ <laughs> คนต่อไปฮะ
ครับ
น้องจ๊าบฮะ
ไปเลย
หมายเลข18ครับเป็น
ไม่ต่างเหี้ยอะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
นี่ นี่คือต้องเปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะ 34ใช่ไหม
ตอบว่า โลกิครับ
โลกิเป็นคำตอบที่ผิดครับไม่ใช่ ไปนะครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ
หมายเลขที่รอคอยครับ หมายเลข
รอคอยรอคอย34โอ้โห
34ครับ
เนี่ยกูจำชื่อมันไม่ได้กูเห็นหน้ากูก็จำชื่อไม่ได้อยู่ดีแหละมันชื่ออะไรไม่รู้
เอ้ยใน Marvel ใช่ไหม
ใช่มันเป็นเพื่อนของเจนนิเฟอร์มันอยู่แก๊งเดียวกันนั่นแหละกูจำชื่อไม่ได้
ยากบอกเลยว่ายากนี่ถือว่ายาก
ใน Marvel เหรอ
ไม่ถ้าเนี่ยเห็นหน้าทุกคนแล้วถ้าไม่รู้ชื่อคนนี้ก็ข้ามก็ได้นะข้ามข้อนี้ไปเลยก็ได้นะ
เออ
ไม่รู้อ่ะ
ทุกคนเอกฉันท์ปะล่ะเอกฉันท์ปะล่ะ
โอเค
ข้ามนะครับ
แต่ถ้ามีใครรู้ตอบได้นะยอมแล้วยอม
มา
ชื่อโลเปสอะเดาว่าโลเปส
ใครวะโลเปส
ไม่ใช่ไหมเออมันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้อะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นผิด
โอเคเฉลยขอเฉลยด้วยครับขอเฉลย
ยอมไหม สี่คนเป็นไงคิดว่าไง
ยอมยอมครับยอมยอม
เออยอมอะยอมยอม
ยอมนะทุกคนยอมเปิดได้ดูฮะ คนนี้ ชื่อว่าดาซี่ครับ
เพื่อนอีนาเพื่อนอีเรื่องทอเหรอ
ชื่ออะไรดาร์ซี่ใช่ไหมเออก็กูบอกอยู่มันชื่อท้อมันเล่นเรื่องท้อก็มันไปวัด
ดาซี่ ลีวิส
แต่ไม่รู้
มันไป
ขอถามครับพี่กี้รู้จักไหมครับ
ครับผม รู้จำได้แต่ไม่จำชื่อไม่ได้ครับ
เออมันจำชื่อไม่ได้
นะโอ้โหโอเคไปข้าม
ไปนะฮะเป็นภาพที่
ยากเกินไปยากเกินไป ตาใครอ่ะเมื่อกี้ตาใครเมื่อกี้บัสผ่านไปถึงจ้าบตอบไปแล้วตาโบ
5 เมื่อกี้บ้านแล้ว
ไม่ได้ตอบอะไรเลยผ่านอย่างเดียวตอบว่าผ่านผ่านผ่านอย่างเดียว
เลขที่ออกคือ29นะครับ29
ไปครับ เอาเอ้ย พอได้ลุ้นไหม เปิดดิ
อื้อหือ
อันนี้ก็ตึงนะแต่ว่าคิดว่าเป็นบาสน่าจะรู้
โลกิครับ
ต่อว่าโลกิ
เฮ้ยถูกปึ้งเลยอะ
โลกิครับ
อันนี้ตอแหลแล้ว
ผิดครับ ผิด <laughs> ก็ผิดผิดครับผิดต่อไปนะฮะ
อยู่ดีไม่ว่าดีก็โดนด่าตอแหล
แต่ครับ
เออ
หมายเลขที่ออกคือ
เอามือปิดปากเลย
22ครับ
เอ้ยอาจจะ อืม
เฮ้ย
ยานอวกาศแหละแต่
เฮ้ยยานอวกาศก็มานะมีข้อมูลไหม
กูว่ารถอันเนี้ยแต่ว่าโอ้โหแม่งหลายเรื่องอะไอ้เหี้ยที่เป็นเรื่องเนี้ย
ยานอวกาศเลย
ตาพาวเควส
ถ้ายานอวกาศนึกตอนเดียวเลยอ่ะ
ไปด้วย ตอนไหน
อืม
ตอนจบ
เออหลับพอดีตื่นมา
<laughs>
ไอรอนแมนเอา
ไอ้กระซิบมีกระซิบมีกระซิบ
ไอรอนแมนไอรอนแมน
ไอรอนแมนเป็นคำตอบที่ผิดครับต่อไปเลยนะครับมานะฮะ
แม่งยากอ่ะ
หมายเลข
เล่นไป
ที่ใกล้เคียงนะฮะหมายเลขที่20นะฮะ20
โอ้20ไม่ช่วยหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
มันนักบวช
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปให้ข้อมูลเขาสิแต่อย่าให้ข้อมูลฝ่ายตรงข้ามสิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยแล้วมองหน้ามาหน่อยเอ้ยแล้ว
ยานอวกาศ
เฮ้ย
เหี้ยโทรศัพท์ไปเห็นแค่นี้แหละเฮ้ยเฮ้ยกระซิบอะไรกูไม่ได้ยินหรอกเออ
เฮ้ย
เดานะเดาว่าเจมส์โรสเดา
เจมส์โรส เฮ้ย
เออ
ผิดครับ
เฮ้ยทำบ้าอะไรล่ะมึง
ก็ถูกแล้วเห็นแค่นี้
มันเดาไปไกลไงข้อต่อไปจ้าบครับ เลข
เอา
กรรมการ
ที่ออก
เว้ย
ดึงเวลานะเนี่ย
คือเลขที
จะไม่กินไข่นะ
่3นะฮะ มีโอ้โหชัดเจนเลยฮะโอ้ไม่ได้อะไรเลยภาพนี้โอ้โห
ข้ามข้าม
ครับต่อไปก็เป็นโบนะฮะ
โบ
น่าจะได้มีอะไรดีๆเข้ามานะในชีวิตบ้าง <laughs> หมายเลขเราคือเลขที่8ครับ
ไปออก 45 นู่น
เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> อะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดานะ
เดาได้ฮะ
เอาตอน
เอาตอนวนเวียนแถวนี้นะฮะ เป็นคำตอบที่ผิดครับ ต่อไปต่อยแต่นะฮะตอบเลยไหมครับ
เอ้ย เออ
ให้
ไม่แน่เว้ย
5 วิพอโอเคไหมพี่เปิดภาพแล้วก็5วิถ้าไม่ได้ก็ข้ามโอเคไหม
10 วิ10
อ่ะ10วิพี่นับเอา
เป็นคำตอบ
ทักกันไปแบบทัก
ในใจ
เบอร์43นะฮะเฮ้ยบอกเลยตรงเนี้ยไม่สำคัญแต่ว่าใช่
กู
ไม่จะไปครับ
มีฉากแบบขึ้นมาในหัวแล้ว
เฮ้ยบอกได้ไหมบอกได้ปนเกินได้ไหม
กู ได้แล้วเลย
เกินเกินเนาะมันอยู่ภาคเดา
ไอตัวที่มัน
ได้ลองพูดมาเดี๋ยวจะช่วยนึก
ว่าเป็นภาคเอ็นเกม
ใช่เปล่า
ใช่ไอตัวที่มัน
ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นตอนที่มันย้อนเวลาด้วยนะเดานะเดาเดา
ย้อนเวลาก็มา
ไอ้นั่นอะ ไอตัวที่มันศาสตราจารย์หัวโล้นอะชื่ออะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงดิ
ทาว
มึงก็ชาวอย่างเดียวเลยมึงเอาชาวอย่างเดียวเลย
ผู้หญิงอะที่อยู่ใน Doctor Strange อะ
อ๋อ ผมรู้แล้ว
อ๋อ Ancient One
นั่นแหละนั่นแหละตอบเลย Ancient One ฮะ
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เล่นหน้าเล่นตาว่ะทุบไหม
โอ้ยมีคนใช้ความรุนแรงกันหนึ่งนะฮะ
<laughs> ตู้กรรมการนั่นแหละ
คนต่อไปนะฮะบา
สัก33ได้ไหม
โอ้โห
33 หรือไม่ก็15อะไรเงี้ย
45ฮะ
เออนั่นแหละ
อืมโดนบ้าง
เอามาทำไม
อืม ให้10วิ
ผนังตึกผนังตึก
เดาเดาว่าโทนี่สตาร์กอะ
โทนี่สตาร์
โอ้
เป็นคำตอบสุดท้ายนะฮะผิดครับ
ไม่เอาดีกว่าอะตอบว่าสตีฟโรเจอร์เหรอ
ดีโรเจอร์ ผิดครับ
ดีๆอ่ะโอเค
ต่อไปครับบาสไอ้จ๊าบนะฮะ เอาละ เลขก็คือเลข 32ครับ
เอาแปด
อันนี้น่าจะดี
โอ้ยพอได้ลุ้น
ผมคิดว่าดีนะทุกคน
มาวะ มาวะ
เฮ้ยนี่มันรถนี่ว่ะ
What the what easy
ข้ามใช่ไหม
Ant-Man ครับ
แอนแมนเป็นผิดครับ
สกอตแอนแมน
ต่อไปครับโบครับตอบเลยไหมข้ามเลยไหม อ๋ออยาก
เปิดก่อนดิดูก่อนดิ
ยากมาก
หมายเลข21นะฮะ บอกเลยผมไม่ได้ผมบอกผม
บาสพ่อแอนแมนชื่อเหี้ยอะไรวะ
ใบฮะรถฮะรถแน่นอน
พ่อแอนแมนนะชื่อเหี้ยอะไรวะ
พ่อแอนแมน
เอา
แอนแมนไม่มีพ่อไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
พิมพ์แฮงพิมพ์
ไอเนี่ย
แอนแมนคนก่อนนะแฮงพิมพ์
เฮ้ยคุณไปให้ข้อมูลเขาไม่ได้นะผมไม่รู้นะ
พ่อ พ่อไอรอนแมนน่ะเหรอ
แฮงพิมพ์
แฮงค์พิมเป็นอาจารย์ของแอนแมนเออ
แฮงพิมพ์
เออแฮ
ไม่รู้
ตอบ
งตอบแฮง
ผิดครับไม่ใช่
เฮ้ยเราโดนนำอยู่อย่าไปหัวเราะแบบนั้น
เออ
เออ
30ที่ขึ้นอยู่ตรงหัว
ภาพนี้ออกหมายเลขที่1นะฮะ แล้วฉันจะช่วยอะไรได้ไหม
แต่ เออแต่
เออแล้วกูก็
ข้ามเลย
เออข้ามอ่ะ
อ่ะเป็นคำตอบที่ถูกครับข้าม
มันยังข้อมูลมันยังไม่เยอะเลยอะไรก็ไม่รู้มีแต่ลวดๆเหล็กๆอะไรเออ
เออไม่มีจุดสำคัญสำคัญอ่ะ
บาสครับหมายเลขที่ออกคือ41นะฮะ
อื้อหือ เอามาทำไม
อาจจะดีก็ได้นะ
รถ
อ๋อ
เหี้ยมันก็รถ
ครับ
เดาว่าคาร์เตอร์อะก็คือคาร์เตอร์อะเดา
นักสืบคาร์เตอร์ผิดครับคนต่อไปนะฮะจ้าบนะฮะ
ครับพร้อมครับ
นี่ถ้าเปิดเลข หุย บอกเลยมีลุ้นเลขหมายเลขนี้หมายเลข24เลข24ฮะ บอกเลยครับมีลุ้นครับ
พ่อโทนี่สตาร์กอ่ะ
เฮ้ย
ฮาวเวิร์ดสตาร์ค
ตอบไหมตอบไหม
เอออาจจะ
ตอบครับตอบ
ตอบไหมผิดครับ
ยังไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ยรู้แล้วรู้แล้วกูรู้แล้วแม่เออเออเออ
กำลังจะพูด กำลังจะพูดต่อจากนั้นเลย
ต่อไปใครต่อไปโบนะ
โอเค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  โอเค โอเคกูว่าใช่ กูว่าใช่แน่ๆกู
มา
หมาย
นึกออกเลยใช่แล้วโหทุกอย่างมันลงล็อก
เลข 5 หมายเลข5ครับหมายเลข5ที่ได้ครับ
ข้ามเลยโบข้ามข้ามไป
มา
เออ
ไอ้ลูกน้องพ่อโทนี่ที่ตายชื่ออะไรวะ
จาวิส
ไอ้เอ้ยคนนี้แหละ
ว่าไงว่าไงตอบไหม
เนี่ยตอบเนี่ยจาวิทตอบอยู่
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
พลาดเลย
เห็นไหมบอกแล้วมันอยู่ตอนย้อนเวลา
แม่งพลาดพลาดต่อพ่อ
เรานี้แหละ
ถูกต้องนะฮะ
เออสุดยอดสุด
นี่
ใช่ก็จะบอก
ยอด
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
อยู่
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 4-0
4-0 โอ้ย
สรุปคะแนนนะครับผมตอนนี้ทีม A นะครับมีอยู่0คะแนนแล้วก็ทีม B มีอยู่4คะแนนนะครับผู้ชนะในวันนี้ก็คือทีม B นะครับ
<laughs>
ผิดหวังผมผิดหวังกับคุณมากเลย
ไม่ต้องกลัวหรอกไม่โดนแป้งอ่ะ
มันพลาดอะมัน
จบแล้วจบเกมแล้วคือผู้แพ้ครับแป้งนะฮะตามที่สัญญาไว้ทีแรก
บาสโบไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยใช่เปล่า
มัน
ไป
ก็ต้องทาแล้ว
โอเคเดี๋ยวมา
จัดไป ได้
อะไรเนี่ย
เฮ้ย ไม่โดนหรอกแป้งอ่ะจริง
ไม่คิดว่าจะแพ้เลยเนี่ย
เราก็เปล่า
ฮัลโหลฮัลโหล
ว่า
ที่ไปเมื่อกี้เนี้ยได้คำหนึ่งมาเลยอะ
อะไรอะ
ไม่ไม่รู้หรอกว่าจะโดน
<laughs> โอ้ย ออกใกล้ๆนะ โอ้ย
ไม่รู้เราว่าจะโดน
ไม่รู้เลยมีความมั่นใจนะเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวก็
ไม่โดนหรอกเราไม่โดนแน่
ลงกระทะนะชุบแป้งทอดน้ำมันกำลังร้อนเลย
เกมหน้าไม่พลาดแน่
เออ